กลับสวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับผมและวันนี้เนี่ยครับผมอยู่กับ CHONGGRAM เหมือนเดิมครับ <laughs> วันนี้นะครับผมเราก็จะมา reaction เหมือนเดิมนะฮะ ใน EP ที่ 19 part ที่ 3 นะครับผมเป็น EP ของ Indie Camp นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะ Indie Camp ในวันนี้นะครับผมเราจะมาฟังเพลงของพี่แพนด้านะครับผมที่มีชื่อว่า บีดี้บั๊บ นะครับผม บีดี้บั๊บ ของพี่ Panda BNK48 นะฮะวันนี้เรามาฟังกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเหมือนเดิมเลยก็คือเราจะเริ่มจาก teaser กันเลยนะฮะเอาไว้นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะฮะเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ3 2 1โอ้โห รู้เลยไอ้ตัดรูปอย่างเงี้ยรู้เลยแนวไหน <laughs> โอเคมันอาจจะเป็นแนวแบบบอกตัวเองให้ move on หรือเปล่าไปเราไปดู MV ดีกว่านะครับผมว่า MV จะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เพลงจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะไปกัน3 2 1
อยากเสกให้เธอหายไปบิบบีดีบับบีดีบูเปลี่ยนเป็นสกูปปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ เธอมาเธอไม่ช้ำใจก็ไม่ต้องทำเป็นเหมือนรักได้หรือเปล่า ไม่อยากจะบังคับใครแต่มันไม่ไหวจริงๆนะเธอ
เปิด
ที่บอกว่ารัก ฉันไม่เคยได้จากเธอเลยสักครั้งหนึ่ง สักนิดเลย รู้ว่าทำไมอยากไปแต่จะดื้อก็คงต้องเสียแค่เธอ อยากเสกให้เธอหายไปบิบบีดีบับบีดีบูเปลี่ยนเป็นสกูปปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบ
หา
say goodbye ผิดที่ฉันเพลอใจไม่ได้เพื่อไว้คนร้ายๆอย่างเธอ ก็เลยทำให้ต้องเจอกับเธอที่ไม่รักดี ที่เธอว่ารัก ฉันไม่เคยได้จากเธอเลยสักครั้งหนึ่ง สักนิดเลย รู้ว่าเธอไม่อยากไปแต่เธอดื้อก็คงต้องเสียแค่เธอ อยากเสียให้เธอหายไปบีบีดีบับบีดีบูเปลี่ยนเป็นสกูปปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวัน
ไอ้ดีเพลงดีนะไอ้นี่เพลงดีนะเนี่ย
เพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบกระแส โอมจะสะกดมนต์คลังไม่พอสิโอมจะสะกดให้เธอหายไปโอมขอให้เธอต้องเสียใจถ้าเธอเป็นฉันก็คงจะได้รู้
โอ้ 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 เสียงสูงมาก
คำบอกว่ารัก ฉันคงไม่ได้จากเธอไม่ต้องคิดเลยไม่มีทาง ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวถ้าเธอดื้อก็คงต้องเสียแค่เธอ อยากเสียให้เธอหายไปบีบีดีบับบีดีบูเปลี่ยนเป็นสกูปปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบอยากให้เธอหายไปบีบีดีบับบีดีบูเปลี่ยนเป็นสกูปปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบ say goodbye บ๊ายบาย
โอ้ โอ้ดีดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย บีดี้บั๊บบีดี้บุก โอเคครับขอเรื่อง MV ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ MV ดีจัดภาพสวยมากแล้วก็ความเป็นแพนด้าออร่าไปหมดเลยอ่ะเอาจริง คือ MV ดีแล้วคือไม่รู้ว่าจะอะไรเลยอ่ะคือแบบ story เหมือนเรามองเห็นในสองแง่ของคนคนหนึ่งที่กำลังรักใครแล้วมันไม่ชอบ <laughs> พี่แพนด้าเนี่ยเขากำลังสื่อว่าคนคนเดียวอ่ะมันจะมีสองแง่แล้วสองแง่เนี่ยมันจะคิดต่างกันด้วยนะครับผมไอ้แง่หนึ่งเนี่ยมันอยากจะให้ตัดใจนะครับผมตัดใจออกไปซะ move on ซะเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อีกแง่หนึ่งมึงเก็บไว้มึงอย่าเพิ่งเขาไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมฉะนั้นเห็นในสองแง่นี้มันรวมกันปุ๊บมันก็เลยออกมาเป็นว่าถ้าคุณไม่รักคุณก็ไปเองแต่ถ้ารักก็อยู่ต่ออะไรประมาณนั้นอ่ะทุกคนผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันเป็นสองแง่นี้พอมารวมกันมันจะเป็นกลางปล่อยให้เขาไปเองนะครับผมเพลงนี้ก็เลยสื่อมาประมาณแบบว่า หยุดเลยหยุดซะอะไรอย่างงี้ในเมื่อแกไม่ชอบแกก็ออกไป <laughs> เหมือนไล่เขาอะ <laughs> เรื่องเนื้อเพลงเนี่ยผมฟังมาก็คือท่อนฮุกมันจะเป็นคาถาเหมือนแบบออกไปเหอะอะไรอย่างงี้ถ้าสมมติไม่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าไอเราอ่ะมันจิตสองจิตสองใจนะครับผมเพราะฉะนั้นท่อน verse ก็จะบอกว่าถ้ามาทำให้เราช้ำทำให้เราเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ออกไปดีกว่าออกไปจากชีวิตดีกว่าอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็โทษตัวเองด้วยนะครับผมในท่อน verse 2ว่าผิดที่เราเนี่ยไปรักเขาโอเคของรีวิวของผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพลงนี้ผมชอบการร้องของพี่แพนด้ามากๆเก่งมากผมชอบตอนที่เขาแบบเหินขึ้นอ่ะเหินขึ้นแบบ เหี้ยกูยังชอบอ่ะกูชอบมากอ่ะแบบมันแสดง performance ความทรงพลังของเสียงของพี่แพนด้าเขาเก่งแบบ เก่งร้องเก่งมากแล้ว ad-lib เสียงสูงแบบมึงเอ้ยกูกรี๊ดมึงไม่เห็นเหรอกูกรี๊ด กูกรี๊ดเลยโอเคครับถือว่าเพลงนี้ก็คือดีมากๆเลยครับผมไม่มีขัดใจใดๆทั้งสิ้นเลยเพลงนี้เหมือนพี่สตางค์เลยเข้าใจง่ายมากนะครับผมเพลงนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นคลิป reaction เหมือนเดิมนะครับผมเพลงต่อไปนะครับผมของพี่มามิงนะครับผมก็รอฟังกันได้นะครับผมเพลงชื่อว่าพร่ำเพลอนะฮะ พร่ำเพลอถึงใครหรือเปล่า teaser นะครับผมมาวันที่1นะครับผมและ MV เพลงนะครับผมมาวันที่2นะครับผมก็รอติดตามได้เลยนะฮะโอเควันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมและวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม